สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้นะครับ ทั้งสองคนเขาจะมาแข่ง
ปอกทุเรียน
ปอกทุเรียนนะครับผม นี่ใครชนะเดี๋ยวให้หนึ่งร้อยบาท
ให้จริง
ให้จริง
น่าโอเค
ว้า ว
ดูใครจะได้
ดีใจยังเลยหนึ่งร้อย
ปอกนะครับผมปอกนี่ต้องปอกให้สวยๆนะครับผมปอกออกมาแล้วอ่ะใช่
งามๆว่ะ
ปอกไม่ใช่ปอกให้เละนะครับผมโอเคพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมพร้อมแล้วเริ่มครับนะ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ให้หั่นให้ปอกทุเรียนครับทุกคน เพราะว่าวันข้างหน้าเรามีสวนทุเรียนนะเดี๋ยวเราจะไปขายทุเรียนกันนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปปอกทุเรียนขายนะครับ ไม่บอกแล้วนะครับว่าปอกยังไง ระวังมือด้วยระวังมือด้วย
พี่เกมสอนแล้ว โอ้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 น้ำเต็ม
อย่าอย่าอย่าให้เข้าเนื้อทุเรียนนะ <laughs> อย่าให้เข้าเนื้อทุเรียนนะเอาสวยๆนะ
โอเคครับ
อ่า อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองจากระยองนะครับ
โอ้โห
อ่ามาไกลนะฮะ
ระยองระนองยะลา
อ่าหมอพูดก็จะช้านั่นแหละ <laughs> หั่นไปเลยครับผมไม่ต้องแงะหั่นให้หมดทุกภูก่อนครับผมค่อยแงะถึงจะง่ายนะครับ
โอเคครับ
อ่า บอกเป็นในๆแล้วนะเนี่ย เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับน้องมิกได้หนึ่งภูแล้วครับผม
ได้แล้ว
สองแล้วครับผม
สองแล้วเหรอปาดได้สองภูแล้วน้องนนท์กำลังแงะอีกหนึ่งฝั่ง ช้ามากเลยนะครับ มีดก็คมกว่าเขานะ มีดก็ฝนมาใหม่ๆใช่เหรอ
ได้แล้ว
อ่าระวังมือด้วยนะครับ อย่าให้ทุเรียนเละนะครับผมเละนี่อาจจะเหลือสิบบาทนะครับผมน่าชนะ <laughs> เหมือนทำเหมือนปอกขายเลยนะ
ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยขาย
ไม่มีมีมีลูกค้ามาสั่งเนี่ย
โอ้ หมดกัน
ลูกค้ามาสั่งเนี่ยพี่หนึ่งร้อยบาทครับเอาสวยๆนะครับปอกอ่ะ
งามๆเลยใช่ไหม
เอางามๆครับพ่อค้า
อุ้ย
โอ้โห อุ้ย
ลงไปแล้ว
ปึกเลย
อ่าอย่าให้เละนะ
เดี๋ยวหั่นตรงนี้ไม่หมด
อ่าหั่นครับ วันนี้ให้ปอกมือเปล่าว่าผมไม่ให้ใส่ถุงมือนะครับ ครั้งแรกก็ต้องแบบเอายากๆก่อน
มันต้องง่ายๆก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เอาต้องเอายากๆมือเปล่าอย่างนี้แหละ
หลักสูตรอะไรเนี่ย
มันถึง มันถึงจะชิน
นี่คือหลักสูตรอะไรเนี่ย
แต่เย้ไม่ต้องไปแง่ครับผมนะปอกไอ้ปาดหมดทั้งทุกภูแล้วมันก็ง่ายแล้ว อย่างนั้นเละนะทุเรียนเละ ปาดให้หมดทุกภู
ปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ทุเรียน มดกัด
นั่นแหละ
อ้างเงี้ย
จะได้ดูขยับไอ้ยังไง อ่ามันจะได้ดูแบบไม่ธรรมดามีมดมีมดอยู่ข้างล่างด้วยทุกคนผมให้แกะตรงบริเวณมดนะ
ไม่ตรงพี่มิกไม่มีไงตรงตรงผมมี
ไม่มีอะไรละเต็มขาเลยเนี่ย
<laughs> ผมไม่แกะตรงบริเวณมีมดนะครับผมเมื่อกี้กะว่าจะแกะหน้าบ้านมัน เหมือนมันจะเฉยเกิน เดี๋ยวไปอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันจะบาดขยับมาหน่อย
ไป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 
อ่าอย่าให้เละอย่าให้เละโอ้โห
ไม่ได้เละนี่
เอาสวยๆนะอ่า
มันไม่โดนด้วย
สวยๆอ่าในหนึ่งแล้วน้องนนท์ในหนึ่งแล้ว น้องนนท์ในหนึ่งแล้วครับเตรียมถาดให้ใส่ก่อน สองแล้วเออได้อย่างงี้เออเออ
มีเครื่องทุ่นแรงไง
อ่าอ่า เอาสามนะครับผมเอาสามแล้ว <laughs> มิก มิกเมื่อกี้บอกว่าไง เคยปอกแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงช้ากว่าน้อง
โอ้อันนี้มันเจ็บอ่ะ
เอาก็ปาดใหม่สิ
อืม
อ้าวปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
แค่นี้เหรอ
ต่อไปก็ต้อง ปาด
โอเคครับ
ครึ่งครับ อ่าปาดนี่ออกสวยๆ
ผมไม่
ปาดนี่ออกก่อนนะ
อุ้ยโอ้อันนี้สบายแล้ว หันง่าย
เอาละครับผมเอาสวยๆนะครับ โอ้โหตอนนี้ครับผมน้องนนท์แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอ่ะอยู่ไกลๆกันหน่อยครับเดี๋ยวมันจะโดนมีด อ่าแกะที่สวยนะครับ ระวังมือระวังมือ
ได้แล้ว
นี่
โอเคอ่า
หนึ่งอัน
มา
โอ้โหอันนี้มันใหญ่ไปไหมเนี่ย
หนึ่งอันโอเค นี่หนึ่งครับผมน้องนนท์ได้หนึ่งนะฮะสวยมากโอเค วางทุเรียนตก
โอ้โอ้โอ้ เจ็บ
ปาดปาดให้เสร็จก่อน เอาสวยสวย
นี่
โอเคน้ำมิกก็ได้เหมือนกันครับมามามา
ไอ้
มามา
รู้สึกว่าเสียจะเสียสองร้อยนะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
หาคนละครึ่งไง
ฮะ ไม่ได้ นี่ โอ้ยภูสวยมากครับทุกคน โอ้น้ำมิกก็ปอกสวยนะนี่ อ่ามานี่
อันนี้ยังไงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
ปอกปาดเหมือนกันเลยปาดมา เร็วเร็ว เหลือเท่าๆกันแล้วมาเร็ว พ่อค้าทุเรียน เห็นพ่อค้าทุเรียนแล้วครับผม อืม เดี๋ยววันหน้าเราจะมาขายกันรู้ไหมในสวนปลูกทุเรียนไว้นะครับ ใครจะมาซื้อบ้างครับผมเดี๋ยวจะบอกพิกัดนะครับอีกประมาณไม่กี่ปีนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปขายอยู่ตรงข้างทาง
ยูทูบเบอร์กลายเป็นคนขายทุเรียน
อ่าโอเค มิก น้องชนะแล้ว น้องชนะแล้ว
เรื่องแรงผมอาจจะแพ้คุณไงแต่แบบ
โอ้
วันนี้มีเครื่องทุ่นมือไง
ดูสิดูสิ
อือ
หวานไหม หวานไหม
ไอหวานไม่เท่าไหร่มันหอมมากกว่า
อ๋อนะนี่
หอมมาก
นี่ครับทุกคนตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมน้องมิกแพ้น้องนะครับ น้องนนท์เป็นผู้ชนะ
อ๋อมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ตัวเองอันนี้ฮะ
อะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นรอยกรีดของเขาหรือเปล่า
นี่นี่นี่ใจเย็นเนี่ยมันจะมันจะเละ แหมปอกทุเรียน ไม่ต้อง
คนละครึ่งแล้วแหละต้องคนละครึ่งแล้วแหละไม่ได้อย่างเงี้ย
เนี่ยก็ตัวเองไม่
ผมผมผมเสร็จก่อน
ตัวเองไม่ ปาดบริเวณนี่ลองฮะ
ผมจำสูตรพี่เกมได้ไง
นี่ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม ตกลงว่า
เหลือนี่ขอ
น้องนนท์เป็นผู้ชนะนะครับผมรับเงินหนึ่งร้อยบาท
ภูมิใจมากเลยรอบที่แล้วผมได้เป็นพันนะ
นี่ ครั้งที่แล้วเขาได้เป็นพันเนาะครั้งนี้เขาได้ให้น้องหนึ่งร้อยบาทไป
ขอบคุณครับ
ครับ
เที่ยว
ซื้อขนมแป๊บเดียวก็หมด
เจมเจม
เที่ยว
สองวัน
โอเค มาเดี๋ยวเราจะมากินทุเรียนกันในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็มา สอนน้องให้ปอกทุเรียนนะทุกคนวันนี้เป็นไงครับ
ได้แผลครับ
ได้แผลไหม
ได้แผลผมก็ได้นี่เลือดแตกเลย
ยากไหม
นี่ด้วย
ก็บอกแล้วให้ระมัดระวังนะครับผมวิธีปอกก็บอกไปแล้วนะครับ
แต่ไม่เป็นไรแผลนิดเดียว
อ่าอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับผมปอกทุเรียนนะครับครั้งหน้าเราต้องสวยกว่านี้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอาลูกประมาณหกเจ็ดโลให้ปอกแข่งกันใช่
เหมือนตอนนั้นนะนะอือหือ
อันนี้ลูกเล็กนะครับผม
ขนาดนี้ยังแย่แล้วเนี่ย
<laughs> ไปเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปกินทุเรียนกันนะครับผมตอนนี้ก็เวลาล่วงเลยมานานแล้วนะครับเดี๋ยวไป
หิว
ใช่
ดูคลิปกินอีกคลิปหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเราลาทุกคนไปก่อนนะครับผม หมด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 
สวัสดีครับ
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 บ๊ายบาย
กดไลค์